เฮ้ยเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรามันเป็นยังไงวะ เคยถามตัวเองไหมโค้ชเยียเวอร์ชั่นเก่ากึกเลยนะก็คือพูดไม่ได้เลย ถ้ากูจะออกมาพูดเนี่ยจั๊กแร้กูจะต้องเปียกชุ่ม เอ๊ะแล้วกูจะพูดอะไรต่อไปวะ มันจะมีคำถามพวกเนี้ย ถ้าใครแบบให้โค้ชเยียเสนอความคิดไหนอย่ามายุ่งกับกูเอ้ยอย่าถามกูอย่ามายุ่งกับกู พยายามหลบหน้าหลบตา ข้างในเรามันยังขัด มันยังย้อนแย้งกับตัวเองอยู่แบบเนี้ย แล้วมันทรมานมาก คือไปไหนใครก็อยากคุยกับกู คิดในใจหรือว่าคราวหน้ากูจะต้องแต่งตัวทุเรศทุเรศวะ กูจะได้ไม่ต้องแบบมีคนมายุ่งด้วยอะไรเงี้ยโค้ชเยียก็เลยถามตัวเองว่า แล้วเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราอะที่มันจะดีกว่านี้คืออะไรวะ อ๋อ เราเป็นคนที่แต่งตัวดี บุคลิกดี และเราสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ เราสามารถพูดแชร์ประสบการณ์ของเราช่วยคนอื่นได้ คนอยากจะได้เรื่องไหนจากเรา เวลาที่โค้ชเยียไปไหนอะจะมีแต่คนมาถามอะถามให้โค้ชเยียช่วย ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง อย่างเงี้ยคำถามสำคัญที่สุดเลย ก็คือเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของฉันเป็นแบบไหน ถ้าเราถามคำถามนี้กับตัวเองในทุกช่วงชีวิตนะ เราก็จะสร้างสถานการณ์ที่เราอยากได้ขึ้นมา ตัวเราเองนี่แหละจะดึงดูดสถานการณ์ที่เราอยากได้ ดึงดูดคนที่ใช่ ดึงดูดโอกาสต่างๆเข้ามา แล้วเราก็จะเป็นคนคนนั้นทันทีเลย ถ้าเราคิดถึงมันได้ เราก็จะเป็นมันได้ พอโค้ชเยียคิดว่า เฮ้ย ตัวฉันเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เป็นคนที่พูดสื่อสารได้ เป็นคนที่สามารถช่วยคนอื่นได้ หลังจากนั้นก็กลายเป็นโค้ชเยียเลยค่ะ จากเยียเฉยๆ กลายเป็นโค้ชเยีย <laughs> เพราะฉะนั้น your best version ของตัวเองเป็นแบบไหน เคยถามตัวเองไหม เห็นภาพตัวเองชัดๆไหมอ่ะ สิ่งสำคัญที่จะมาบอกคลาส your best version ที่หลายๆคนลงไปแล้ว ดึงศักยภาพออกจากตัวเอง เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบตัวเรา เวลาที่เรามีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ย สิ่งที่ได้ผลลัพธ์คือเงินจะเข้ามาเพราะว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคือเวอร์ชั่นนี้ค่ะ เวอร์ชั่นที่คลื่นความถี่สูงสุด เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยอะเรารู้สึกรักเพื่อนมนุษย์ รักเพื่อนมนุษย์แบบเวอร์วังอลังการแทบจะแบบว่ากอดจูบกันเลยนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อารมณ์แบบคลื่นพลังสูงสุดอะขายแบบไม่ขายอะคือจริงๆอะเขาก็ไม่ได้ขายหรอก แต่เขาอะออกมาแบ่งปัน คนที่เขาอะมาได้ยินแล้วอยากให้ช่วยเหลือเขาก็เอาเงินตอบแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็น best version ก็เลยมั่งคั่งเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ มันจะเป็นคลื่นพลังงานสูง ใครที่อยากมีคลื่นพลังงานสูง พร้อมรับเงินทองมากมาย ที่คนอยากเอาเงินมาให้เรานะคะ ก็มาลงเรียนคลาสนี้ได้เลย สิ่งที่จะได้ในคลาสนี้เลยก็คือเขาเรียกว่าวิชาใจสบาย เวลาที่เราใจสบายอ่ะ มันไม่ขัด flow ตัวเอง เฮ้ย เราจะพุ่งละ เราก็พุ่งไปให้สุดเลย ถ้าเราขัด flow ตัวเองหมายความว่าอะไร เฮ้ย จะดีไหมนะ เฮ้ย ทำดีหรือเปล่าวะ เฮ้ย แล้วถ้าทำต่อไปมันจะเป็นยังไงอะ เฮ้ย แล้วมันจะมาได้ยังไง เฮ้ย แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง คือมันจะมีเฮ้ยฮะ เฮ้ยฮะ ไปหมดเลย คือหลายๆคนอะเวลาที่จะทำอะไรแล้วมันติดขัดไปหมดเลย แล้วก็มาถามโค้ชเยียมาโค้ชกับโค้ชเยียทีเนี้ยโค้ชเยียก็เลยอ่ะงั้นแสดงว่าคนน่ะติดเรื่องนี้เยอะ ปรากฏว่าพอบอกว่ามีคลาสนี้เนี่ยคนลงมาจะหนึ่งร้อยคนแล้วนะ โดยที่โค้ชเยียเนี่ยยังไม่ได้ประกาศคลาสอย่างเป็นทางการ ถ้าเรามาลงทุนกับคลาสนี้เราก็สร้างรายได้มากขึ้น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า ได้กลับมา หนึ่งหมื่น ได้กลับมา หนึ่งแสน แบบเนี้ยคุณว่าคุ้มไหมคะอ่าคุณว่าคุ้มไหมมาเจอเวอร์ชั่นตัวเอง เวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด เมื่อก่อนโค้ชเยียเนี่ยเคยหนัก เจ็ดสิบ เห็นรูปไหมรูปช่วงนี้แบบโอ้โหโชว์รูปชุดว่ายน้ำภูมิใจมาก รูปที่ทุกคนเห็นนั่นแหละคือภาพที่โค้ชเยียเห็นตัวเองตอนที่น้ำหนัก เจ็ดสิบ เราเห็นไปก่อนแล้วว่าร่างที่ฉันอยู่ตอนนี้มันเป็นร่างปลอม นี่มันน่ามันโหนกแค่ไหนมีการบอกตัวเองว่าร่างที่ฉันอยู่ตอนนี้มันไม่จริง มันไม่จริง คือแบบว่ามันเป็นภาพลวงตา ร่างจริงๆของฉันน่ะคือเอวยี่สิบสอง ขาเรียว แขนเรียวเล็ก แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนคือเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ เมื่อก่อนบ้านนี่คือแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหน้าต่างนี่คือแบบจะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่อยู่แล้วโค้ชเยียก็เฮ้ยบ้านที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นบ้านริมทะเลนะ แล้วโค้ชเยียก็ได้อย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย best version ของเราเป็นแบบไหน เรามาค้นพบกันในคลาสนี้นะคะ จะมีสอนเป็นแบบวิดีโอ แล้วก็มีไลฟ์สดนะคะ ทักไปที่ Line แอด แอด โค้ชเยียได้เลย ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็หลังจากวันนี้ราคาก็จะปรับขึ้นแล้วนะ